เอาพี่น้องนะครับ มื้อนี้เราสิมีเมนู สอง จี นะครับ สอง จี สาม จี นะครับหลังจากที่เขาคั่วนะครับ อ่าเขาไต่มาได้แล้วนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง แมงจีซ้อนครับ แต่อยู่ประมาณสองจานนี่แหละ อันนี้ทอดแล้วครับ นะครับมื้อนี้เขามีเมนูสองอย่างครับพี่น้อง นะครับ แม่เป็นกำลังทอดแมงจีซ้อน อีกอย่างหนึ่งบัดนะ เนี่ยครับ พาพี่พาน้องมาก้อยบักหอยบัดนะ กินแซ่บๆนะครับฟ้าครึมๆฝนกระตกลิ้นจักหน่อยโอ้เขาก็บรรยากาศนะครับบักหอยเชอรี่นะครับ เอ่อหลายๆคนทิมนะครับหลายๆคนทิ้งนะครับแต่ว่าผมจะเอามาใส่ประโยชน์ให้เป็นกับข้าวได้นะครับ อันนี้เป็นบักหอยเชอรี่ที่เขาต้มเรียบร้อยแล้วนะครับอ้ายซ้ายเพิ่นเอามาฝากนะครับ ส่วนทางบ้านผมเนี่ยผมมีบ่มีดอกบักหอยเชอรี่ ตายหมด นะครับให้แม่เพิ่นทอด เอ่อ แมงจีซ้อนไปซะก่อนนะครับ ใส่การทอดครับพี่น้องมันจังบ่คายคอคันขัวนี่คายคอขัวคือสมัยโบราณนี่ นะครับส่วนเฮาสิมาพาพี่พี่น้องมาก้อยบักหอยซะก่อน นะครับหลายคนอาจจะถามว่าห้วยมันกินได้ที่ผู้กองว่าซั่นบักหอยโข่งโอ้บักหอยเอ็นเชอรี่นี่ว่าซั่นว่า นะครับ กินได้พี่น้องนะครับแต่นะครับเพิ่นว่า ตามันนี่เมา นะครับตาบักหอยลีบักหอยเชอรี่นี่เมานะครับก่อนอื่นนะครับเราก็เลยต้องมาแกะตามันก่อนนะครับเฮ็ดจังใดนะครับจะพาพี่น้อง มาแกะตาบักหอยเชอรี่นะครับ ลองเบิ่งพี่น้องก้อยนี่คักขนาด โอ้ฮ้อนแต่ว่า ว่ามันเย็นแล้ว เอาเอาขี้มันออกบ่มักขี้บ่มักขม นี่ครับพี่น้อง ตาบักหอยเชอรี่มันจะอยู่ซื่อนี่พี่น้อง อันนี้เป็นท้องมัน นะครับ อันนี้คือหัวมันทั้งหมดเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นทั้งท้องนะครับ เอาออกเนี่ยสมไข่มันสมหมดเนี่ยพี่น้องสมเรื่องอันแดงๆเนี่ย นะครับตาบักหอยเชอรี่นี่อยู่อยู่หม่องนี้ครับ นี่ ตาบักหอยเชอรี่อยู่หม่องนี้ งัดขึ้นมา เห็นไหมพี่น้อง นี่ นี่ตาบักหอยเชอรี่พี่น้อง นี่ ที่มีหนวดมีขนเห็นไหมพี่น้องมีหนวดเห็นมั้ยเนาะ นี่ครับ นี่แกะมันออกนี่ตามันนะพี่น้อง ตาบักหอยเชอรี่ ที่ถามหาบักหอยโข่งช่วงนี้ เลี้ยวโลดพี่น้องเลย สมัยแต่เป็นเด็กน้อย เลี้ยงงัวเนี่ยฝนตกไหม บักหอยโข่ง นะครับโค้มกันสี่ตัวห้าตัวเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ สมัยนี้ชาวไร่ชาวนามักสำบาย ชาวไร่ชาวนาเริ่มขี้คร้าน ฉีดยาฆ่าหญ้า อย่าว่าแต่บักหอยพี่น้องกบก็สิดับ แต่ลิตวนสัตว์สัตว์โลก นี่ครับตามันนะ นะครับดึงออกของตัวนอมันนี่ ให้เหลือไว้แต่หัวนะครับ บ่ทันชัดเจนเอาอีกจังหน่วย แกะมันออกมา หงายไอ้ความมันลง ถ้าจะว่ามันเมาครับตามันผมกับวนแค่เมาเถอะหรอกเมาบอกไว้นะ เนี่ยครับตาบอกหอยเชอรี่ นะครับแกะออกซะก่อน นะครับ <coughs> อันนี้พี่น้องเนี่ยได้หลายอยู่พี่น้องมันมันได้หน่อย ได้เป็นถ้วยสองถ้วยเป็น ถ้วยเหลืออีกอยู่จะ ตั้งนั่นนึง อันนี้ตัวเป็นๆพี่น้อง จะได้พาพี่น้องไปไต่ใส่เบ็ดได้เบิ่งอยู่ มันดีคือตัวหลังทอดไหม ทอดดีๆแล้วเอารสดีโรยบัดนี้พี่น้อง กินกับแจ่วพริกดิบนี่เบ้อคักขนาด ใบเตยพี่น้อง ใบเตยโรย ขัวร้อนๆใหม่ๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เมนูอันนี้ก่อนอันนี้เมนูขัว จีซ้อนครับ เมนูขัวจีซ้อน นี่ครับพี่น้อง ผมซิมมือนะ อืมเขาท่าเขาท่า หอมใบเตยน้ำครับ เอาต่อไปเมนูก้อยบักหอยเหมือน นะครับหลังจากที่เขา เอ่อแกะตาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะแกะตาบักหอยเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะทุกตาทุกหน่วยนะครับ เออคนเขานี่ก็แปลกเนาะนะครับคือว่าตามันอยู่ เป็นพิษก็ยังเอาออกจนได้นะครับกินมันจนได้บ่หรอไปมันหาแนวป้องกันตัวกูแนวก็ได้ นะครับ หลังจากที่เขา แกะตาเรียบร้อยแล้วนะครับ เทลงน้ำล้างซะก่อน ใส่เกลือลงไปครับ ล้างเอาเมือกมันออก ล้างเอาดินเอาเมือกมันออก นะครับหลังจากที่เราล้างเอาเมือกเอาดินเอาหยังมันออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือบักหอยพร้อมที่สิก้อยบัดนี้พี่น้องโอ้ยยังบ่พร้อมต้องซอยซะก่อน ต้องหั่นซะก่อนพี่น้อง หั่นชิ้นน้อยๆพี่น้อง ก็บ่น้อยปานใดหรอกว่า พอดีคำนี่ล่ะ ใหญ่หลายก็อยากอายกิน คำโปม หัวน้อยๆบ่ต้องหั่นครับหั่นแต่หัวใหญ่ๆ หน่วยมันอยากร่นอือฮึ พี่น้องหั่นซะก่อนนะครับ หัวปีพี่น้อง
เสร็จสรรพ เรียบร้อย
ใส่เกลือนะครับใส่น้ำเอาไว้ หัวปลี นะครับมันจะเฮ็ดให้ ปลีนั้นบ่มีรสอ่าบ่มีสีดำ นะครับปลีสีขาวเป็นตากิน ที่เหลือไว้ทากินครับครับ ตะไคร้ ประมาณช้อนหนึ่งครับพี่น้อง ใบบักเบือ ใบมะกรูดครับใบมะกรูด เก่งมากค่ะ กินบ่ก้อยนี่อันนี้นี่
ฮะ
กินบ่อยเอียงก่อนทอด
หอย หอยอะไรอ่ะ
หอย
หอยอะไร
หอยเพราะอะไรหอยทะเลไง
มันกินได้ไหมน่ะ
ว่ากินได้แล้วเนาะชิมมึง ฮะ นี่ หอมผักชีครับ รากผักชีเนี่ย ใส่อะไรด้วยเนี่ย
นาวมากนาวก็โลนเต้นโลนเต้นอยู่
หมุนเข้าไปในพี่น้อง ปลาปลาน้องใหม่ เหยาะลงไป อ่าฮะ วัตถุดิบคู่ของคนอีสาน ปลาแดกครับ โอ้ย หยิบฝาผิด เกลือ หมูนาวครับ บักเวือ พริกป่น เผ็ดหลาย เดี๋ยวลูกสาวกินน้ำหมดได้ โอ้ครัวครับ ลาบ ลาบนี่ขาดบ่ได้เลยข้าวคั่ว ตะไคร้ใบมะกรูด มาพี่น้อง หัวปลีนะครับปลีกล้วยนี่ หาเสียน้ำมันจะบ่ดำ ใส่ปลีกล้วยลงไป ซิมไหมล่ะ
อืม
หอยว่าทั้งตายบ่ลูก
หอยกระโดด
หอยกระโดดบ่ทั้งตาย ซิมันคำกันนะ ผสมไปเลย
ทำไมมันไม่กระโดดหนีอ่ะ นี่ไงที่เขา หนูว่ารสชาติ เหรอ
กินคอไก่ไหม
เมื่อกี้พ่อลืมบอกซื้ออันนี้มาด้วย
คอไก่เนาะ พ่อเที่ยวให้
มึงชอบซื้อเอง
รถตามทิ้งมะ
ครับพี่น้องครับครับครับ นี่ครับเราตามมาครับ นี่สองถ้วยพี่น้อง ข้างๆบ้านเราปลาแดกมาส่งครับพี่น้อง ก้อยว่าซั่นก้อยบุ โอ้คักพี่น้องคักคักคัก เบิ่งเอาครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ เว้ยหามาใส่ครับ ที่เด็ดอีสาน นะครับ ขัวแมงกีซ้อน ก้อยก้อยบักหอยเด้ ปลาแดกบวง ตำเจียวพริกดิบ ผักเคียงหลายๆบ่เนี่ยโอ้คักพี่น้องเอ้ย หามาใส่หามาใส่ อยู่อีสานบ้านเฮา โควิดมันลำบาก หากินรสอยากแบบนี้ล่ะ <laughs> โชคดีไม่ใช่สุขสุขคนสวัสดีครับผม